หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องสบายสบาย Channel ครับมื้อนี้อยู่กับมื้อหยุดวันอาทิตย์ครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดก้อยงัวกินกันครับภายในครอบครัวครับมื้อนี้ก็สิมีก้อยงัวกับจุเนื้อครับ อาหารเช้าอีสานบ้านเฮาครับผม อันนี้ผมบ่ได้ถ่ายตอนปรุงตอนหยังเลยครับ ผมเฮ็ดแล้วแล้วเลย เดี๋ยวจะมา ซิมครับมาเลยมาซิมให้เบิ่งครับ กับจิ้มจุครับนี่ หอมๆขมๆครับแซ่บๆครับ นี่แหละครับมาแล้วครับเนื้อ ผมเอาหั่นแล้วผมเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ครับเสร็จ เสร็จจูเนื้อครับ อืม เนื้องามครับ จะแซ่บๆครับแมงวันอาจจะหลายนะจังน้อยนะครับ แมงวันยามเช้าๆครับ พร้อมเสิร์ฟครับ กินข้าว โอ้กินแต่แซ่บเลยพ่อแซ่บบ่ <laughs> หัว